หยวนต้าคว้ารางวัล Best Securities Company Award กลุ่มรางวัล Business Excellence จากงาน SET Award เป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน ตอกย้ำศักยภาพด้านการบริหารงาน ยกระดับมาตรฐานการให้บริการแก่นักลงทุน และขยายฐานนักลงทุนในตลาดทุนแบบมั่นคงและยั่งยืน โดยวัดจากผลงานการวิเคราะห์หลักทรัพย์ คะแนนที่ได้รับจากความพึงพอใจในการให้บริการของลูกค้า และด้านธรรมาภิบาลขององค์กร หยวนต้าขอขอบพระคุณลูกค้าและนักลงทุน รวมถึงตลาดหลักทรัพย์ที่ให้ความไว้วางใจ ซึ่งทั้งหมดนี้คือความภูมิใจและเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่จะเป็นพลังให้เราพัฒนาต่อไป หยวนต้า We Create Fortune.